คุณโสพลสรัมนะครับรองนายกก็กล่าวถึงความคืบหน้ากรณีคณะกรรมการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีมติให้ปลดล็อกเวลาจำหน่ายตอน
ค่ะ
14 น.ถึง 17 น.ว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการรับฟังความเห็นนะ15 วันแล้วเสร็จเอาง่ายๆก็คือคิดว่านะน่าจะกลับมาขายได้อะขายได้ตอนแม้แต่บ่าย 2ถึง5 โมงเย็น
นี่ไง คือแต่เดิมเนี่ยขายได้ 11 ถึง 14 ขายดื่มได้ และอีกทีหนึ่ง 17 ถึง 24 ก็คือ5โมงเย็นถึงเที่ยงคืน งอกที่เพิ่มขึ้นก็คือช่วงว่างตรงเนี้ย 14 ถึง 17 แล้วคุณรู้ใช่ไหมเมื่อก่อนทำไมเขาไม่ให้ขาย 14 ถึง 17
ไม่เข้าใจ logic นี้เลย
เขาบอกว่ากลัวข้าราชการไปดื่ม
นี่คือเหตุผลเนาะ
เขาเขียนเอาไว้
เป็นเหตุผลที่ไร้สาระซินดี้เลย
ซินดี้โอเค
ไร้สาระ
เพราะว่าเขากลัวข้าราชการไปใช้เวลาไปดื่มไง จริงๆถ้าข้าราชการกล้าไปดื่มในเวลางานจริงๆควรจะไล่ออก
ก็ให้ออกจากงาน ง่ายแค่นั้นเอง
ทำไมเราต้อง
ไม่ใช่มาทำให้ทั้งประเทศทั้งวุ่นวาย
ไม่ขายเหล้าเพราะกลัวข้าราชการไม่ทำงาน ก็แค่ไล่เขาออกไงคะ ในเมื่อเขากินเงินเดือนกินภาษีเขาไม่ทำงานก็แค่ไล่ออก
แต่ มาดื่มเครื่องดื่มในอย่างนี้ในเวลาราชการก็เอาง่ายๆ
เวลางานอะ ไล่ออก
ผมว่าแล้วจริงๆนะยิ่งเป็นราชการยิ่งต้อง strict ใหญ่เลยหมายความว่ากฎระเบียบยิ่งต้องแรงอ่ะ
แต่นี่ทั้งหมดมันมาจาก50กว่าปีที่แล้วนะคะ
อ่ะก็ดีแล้วล่ะเปลี่ยนบ้างก็ดีนะ
ซึ่งสิ่งที่งอกมาอีกอันคือตอนแรกที่บอกว่าเที่ยงคืนจะไม่ให้ขายใช่ไหมตอนนี้หลังเที่ยงคืนก็ไม่ให้ขายแต่นั่งต่อได้1ชั่วโมง
ครับ
ให้นั่งต่อได้1ชั่วโมง เพราะฉะนั้น
ได้ถึงตีหนึ่ง
หลังเที่ยงคืนเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนั่งดื่มได้1ชั่วโมงนะคะ แต่ห้ามซื้อเพิ่ม
ครับ
และอันเนี้ยไม่เข้าระยะทดลอง ไอ้เรื่องดื่มต่อได้1ชั่วโมงไม่เข้าระยะทดลอง แต่ระยะทดลองอาจจะเป็นตรงเนี้ยค่ะในส่วนของ 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
ครับนะฮะแต่ไม่ใช่ร้านอะไรก็ขายกันได้นะคือร้านที่จดทะเบียนว่าขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
Green Morning Show.